สวัสดีครับเกมเมอร์ทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม nostale นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับระบบประดับภายในเกมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลย สล็อตในการใส่ประดับนะครับ จะมีทั้งหมด 3 สล็อตนะครับ หรือว่า 3 ช่องนั่นเอง ก็จะมีแหวนสร้อยแล้วก็กำไลนะครับ เพื่อนๆเริ่มใส่ประดับตอนเลเวลเท่าไหร่ดีนะครับ ก็เริ่มใส่สักตอนเพื่อนๆลง land นะครับ ก็ช่วงเลเวล 60-70 นะครับหาซื้อได้ใน Nos Bazaar ก็จะมีคนเอามาวางขายนะครับ พิมพ์ keyword accessory นะครับ จากนั้นเลือกเป็นสร้อยคอหรือแหวนหรือกำไลก็ได้นะครับ ตัวอย่างก็จะเลือกเป็นสร้อยคอให้นะครับ ก็จะมีช่วงเลเวลของประดับให้เราเลือกเลยนะครับ ตั้งแต่1ถึง99 หรือจะเป็นเลเวลแชมเปี้ยนก็มีนะครับ เพื่อนๆสามารถ search หาได้เลยนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นตัวอย่างสร้อยเลเวล 80 นะครับ วิธีการ option ประดับทำยังไงนะครับ ให้เรามาหา NPC โสรยานะครับ ที่ Norsville หรือว่าเมืองอื่น Act อื่นก็จะเป็น NPC ตัวอื่นนะครับ อันนี้เก้นยกตัวอย่างเป็นโสรยานะครับก็จะอยู่ใน Norsville เลย เพื่อนๆกด Use Shop นะครับ จากนั้นกดที่แบบว่า Option ได้เลยนะ มันก็จะมีช่องให้ใส่ Accessory แล้วก็ cellon นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบอกว่าเราต้องใช้เงินเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเก้นจะพาไปดู cellon นะครับว่าหาได้จากไหนบ้างนะ cellon นะครับก็จะมีตั้งแต่เลเวล2ถึงเลเวล10 เลยนะครับในเกมปัจจุบันนะครับ cellon เลเวล2 3 นะครับ 4 5 6 นี่นะครับ cellon เลเวล2 3 4 5 6 นะครับ หาได้จาก Land of Death นะครับก็เก้นเคยทำไกด์ไว้แล้ว เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูในช่องของเก้นได้เลยนะครับ ก็จะ drop cellon เลเวลต่างๆนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ cellon เลเวล7 8 9 นะครับ จะ drop จาก Land of Light นะครับ อันนี้ก็มีในช่องของเกนแล้วนะ เพื่อนๆสามารถไปกดดูกันได้เลยนะครับ ก็จะ drop cellon 3เลเวลนี้นะครับ cellon เลเวล10 นะครับ ก็จะ drop จาก Boss Act 7 นะครับ ขึ้นไปนะ เพื่อนๆสามารถไปฟาร์ม drop จากกล่องบอสกันได้เลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสามารถ craft cellon ได้เองด้วยนะครับ โดยการมาคุยกับดรมิกได้เลยกด Use Shop นะครับ จากนั้นซื้อเป็นนี่นะครับProduction เป็นสามารถทำเป็น cellon หรือว่าคริสตัลก็ได้นะครับ เพื่อนๆลองซื้อมาสักหนึ่งอันนะครับ พอเพื่อนๆซื้อมาแล้วนะครับ มันก็จะมีขึ้นมาเลยนะ ว่า cellon เลเวลต่างๆ มันจะต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ตัวอย่าง cellon เลเวล10 นะครับ ก็จะต้องใช้เป็น ทรายทองนะครับ แล้วก็ cellon เลเวล 9 5 อัน แล้วก็แปน1อัน ในการทำ cellon เลเวล 10 นะครับ นี่เพื่อนๆสามารถมา craft cellon ได้เลยนะ เวลาเพื่อนๆจะซื้อหรือจะ craft ก็สามารถเปรียบเทียบราคา cellon ในฝากขายแล้วก็ทำเองนะครับ ถ้าทำเองมันคุ้มกว่า เพื่อนๆก็มาทำเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเก้นจะลองซื้อประดับเนี่ยมา ทำให้เพื่อนๆดูละกันนะ เดี๋ยวเก้นซื้อ cellon ด้วย นี่นะครับ เวลาที่เราจะทำประดับนะ เรามาคุยที่ NPC นะครับ นี่ แล้วก็ลากประดับของเราเข้าไปเลย แล้วก็ใส่ cellon นะครับ มันก็จะบอกนี่นะครับว่ามีโอกาสได้อะไรบ้าง มี HP MP แล้วก็ HP Recovery นะครับ MP Recovery นะ cellon แต่ละเลเวลนะครับ ก็จะให้ค่า stat ต่างกันนะ ยิ่ง cellon เลเวลสูงนะครับ ค่า stat ที่ได้เนี่ยก็จะสูงตามไปด้วยนะครับ แล้วก็ค่าในการออฟเนี่ยก็จะ แพงขึ้นด้วยนะ ตามเลเวล cellon ของเรา อย่างตัวอย่างประดับ 60 นะครับ ก็ maximum option นะครับ level 9 หมายความว่ายังไง maximum option level 9 ก็คือเราสามารถใส่ cellon นะครับ ตั้งแต่ level 2 ถึง level 9 ได้เลยนะ เพื่อนๆจะใส่ level 2 ใส่ level 5 หรือ level 7 level 9 ก็ได้นะครับ แล้วก็ maximum option นะครับ ในการใส่ option ทั้งหมดมี 0/4 นะครับ ก็คือสามารถ option ได้ทั้งหมด 4 รูนะครับ ตอนนี้มันเป็น 0 นะครับ เดี๋ยวเก้นจะลอง off 1 ช่องให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ แบบนี้ก็คือ option สำเร็จนะครับ มันก็มี fail ด้วยนะเพื่อนๆ นี่นะครับ เก้นได้เป็น MP ขึ้นมานะ โอเค อันนี้เก้นก็ทำเป็นสาธิตตัวอย่างให้ดูคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเก้นจะลองทำประดับที่ ดีที่สุดในเกมตอนนี้ปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคครับ ก็เก้นจะใช้เป็นแปลนในการทำนะครับ เป็น Dragon Accessory Production Score นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลนในการทำสกอร์ประดับเลเวลสูงนะครับ เดี๋ยวลองกด Double Click ไปที่แปลนได้เลยนะ มันก็จะออกขึ้นมานะครับ เป็นประดับต่างๆนะครับ ในเกมตอนนี้ก็จะมี 2 สายนะครับ ก็คือสาย PVE นะครับ ก็จะมี 3 ชิ้นนี้นะครับ นี่เลยก็จะเพิ่ม all attack increase 30 นะครับ แล้วก็Fairy Element นะครับ 3% 4% แล้วแต่ประดับแต่ละชิ้นนะครับ อันนี้ก็จะถือเป็นประดับ PVE นะครับ หรือว่าประดับของฝั่ง ตีบอสนะครับแล้วก็จะมีสาย PVP นะครับ ตอนนี้ก็จะมี 3 ชิ้นนี้เลยนะครับ ก็จะเพิ่ม PVP Attack Power นะครับ Reduce Damage in PVP นะครับ นี่ ลดพลังโจมตีระยะใกล้อะไรอย่างนี้นะครับ ลด Damage Critical นะครับ ต่างๆนะ ก็จะมีใส่ cellon level 10 ได้เหมือนกันกับ PVE นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประดับ PVP นะครับ วันนี้เก้นจะทำของฝั่ง PVE นะครับเพราะว่าเก้นชอบลงบอสนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า ชิ้นแรกนะครับ เก้นจะทำเป็นกำไลก่อนนะ ก็คือเรานะครับต้องเอาประดับที่มี option แล้วนะครับ ในการใส่เข้าไปนะ ถ้าเรายังไม่ได้ออฟนะ มันจะไม่สามารถทำได้นะครับ เพื่อนๆก็ทำแบบเก้นก็ได้นะครับ ก็คือเอา cellon level 1เนี่ยไปออฟใส่ประดับที่เราจะเอามาเป็นเครื่องสังเวยนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเป็นกำไลกันก่อนเลย นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็ทำเป็นแหวนนะครับ นี่เก้นจะใช้เป็นแหวนอันนี้ เป็นเครื่องสังเวยในการทำเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สร้อยนะครับ เก้นขอเช็คนะครับว่าใช้ทุกอันหรือเปล่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เก้นก็ได้ประดับมาทั้งหมด 3 ชิ้นแล้วนะ ต่อไปเราก็จะไป option กันเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ประดับหลังจากที่เราทำให้ดูแล้วนะครับตอนนี้ค่า damage ของเก้นนะครับ ตัวเลขอยู่ที่เท่าไหร่พันกว่าๆนะครับ ถึง 1,894 นะครับเดี๋ยวลองใส่ประดับ 3 ชิ้นนะครับ แล้วก็เปอร์ fairy ของเก้นตอนนี้อยู่ที่ 83% นะครับ เดี๋ยวเราใส่ประดับ 3 ชิ้นไปเลย นี่นะครับ ตอนนี้ damage ของเก้นพุ่งขึ้นมาเป็น 1,994 นะครับ แล้วก็เปอร์ fairy ของเก้นขึ้นมาอีก 10 เปอร์นะครับ เป็น 93% นะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่ม option กันเลยดีกว่า นี่นะครับ แล้วก็ใส่ประดับแล้วก็ cellon level 10 เลย นี่นะ ตัวอย่างมันก็จะใช้เงินมากขึ้นนะครับ ยิ่ง cellon level สูงนะครับ stat ที่ได้ก็จะมีเยอะขึ้น มีเพิ่มเลือดเพิ่ม mana นะครับ นี่ regen เลือด regen mana นะ มีลดการใช้ MP แล้วก็ Critical Damage ลดลงนะครับ ที่เก้นต้องการเนี่ยก็จะมีเพิ่มเลือดนะครับ นี่มันตัน 1,200 ถึง 1,700 แล้วก็ลด Damage Critical นะครับ 23-55% นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย อันนี้ก็สำเร็จนะครับ เดี๋ยวเก้นทำไปเรื่อยๆแล้วลุ้นทีเดียวดีกว่านะครับ ว่าจะได้2 option นี้ไหมนะ พื้นฐานนะครับ ให้เพื่อนๆมองหา2 option นี้เป็นหลักนะ ราคามันก็จะสูง แบบนี้ก็คือเรา fail นะครับ เราต้องทำใหม่นะ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆได้เป็นเลือดแล้วก็ลด damage critical นะครับ ราคาประดับของเพื่อนๆเนี่ยก็จะสูงมากๆนะ เพราะว่าเป็น option ที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้นะครับ หรือว่าเรียกว่า meta ก็ได้นะ นี่นะครับ ตอนนี้ติดไปแล้วนะครับ2สล็อตนะ เดี๋ยวลองคลิกขวาให้ดู นี่ครับ อ๋อ เกณฑ์ยังไม่ได้นะครับ โอเค อันนี้คือออฟบูททั้ง2ออฟเลยนะครับ นี่ <laughs> ลดใช้ก็คือบูท4ออฟแล้วนะครับ ตอนนี้ อุ้ยลด critical 43 นะครับ ชิ้นนี้เก้นว่าจะเอาเลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ชอบ option นี้ทำยังไงนะครับ สามารถรี option ประดับได้ด้วยนะครับ โดยการใช้ไอเทม Eraser นะครับใน Nos Bazaar ได้เลยนะครับ มีขายใน Nos Bazaar แล้วก็ Nos Mall นะครับ เดี๋ยวให้ดูใน Nos Mall ละกัน นี่นะครับcellon Eraser นะครับ ก็จะอยู่ที่ราคาชิ้นละ 75 Not Don นะครับ เวลาเราพิมพ์ใน Nos Bazaar แล้วก็พิมพ์ Eraser ก็เจอเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเก้นจะลองซื้อมาให้ 1 ชิ้นละกันนะครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้ให้ดูนะ เดี๋ยวเก้นขอไปออฟประดับก่อนนะครับ ว่าชิ้นไหนเน่าเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองลบให้ดูนะครับ ตอนนี้นะครับประดับของเก้นโหดมากนะครับ ก็คือเนี่ยเป็น option ที่ดีทั้งหมดที่ควรมีนะครับ ประดับควรมีอะไรบ้างนะครับ ก็ควรมี Max HP นะครับ หรือว่าเพิ่มเลือด 1,300 ลด Critical นะครับ 52% นะ แล้วก็ HP Recovery 120 นะครับ โอเค เดี๋ยวเกณฑ์ใส่ให้ดูนะครับ ว่ามันเพิ่มเยอะขนาดไหนนะ เสร็จแล้วนะครับสร้อยของเก้นตอนนี้ก็หูสวยมากเลยได้ MP ด้วยนะครับ ตอนนี้เลือดของเก้นนะครับอยู่ที่ 15,000 นะครับแล้วพอเก้นใส่สร้อยเข้าไปปุ๊บ นี่นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น46,000 เมื่อกี้เก้นพูด 10,000 หรือเปล่านะครับโอเค อาจจะหลอนนะ แล้วก็ได้ MP เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ นี่ก็เป็น option หลักๆนะครับ ที่เพื่อนๆควรมีนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นถือว่าเป็นประดับที่สวยมากๆนะที่เก้นได้ออฟนี้มานะครับ โอเคครับ ก็สรุปคืออันนี้ก็ดีนะ คือลดคีไปประมาณ 23 จริงๆ แต่ว่าได้เลือดมาเยอะนะครับ อันนี้ก็มีแค่ลดคีแต่ลดคีค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าไม่มีเลือดนะ โดยรวมแล้วมันสวยอะเก้นไม่อยากจะรีเท่าไหร่เลยนะครับก็เอาเป็นว่า eraser นะครับ วิธีใช้ใช้ยังไงครับ ดับเบิลคลิกที่ยางลบนะครับ แล้วก็ลากไปใส่ประดับที่เราต้องการลบ option เลย มันก็จะกลายเป็น สล็อต0/4เหมือนเดิมเหมือนใหม่เลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไป option เอาใหม่ได้เลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับประดับนะ ก็สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะใส่ประดับเพิ่มเลือดทั้ง 3 ชิ้นนะ อย่างตัวอย่างตอนเนี้ยเลือด 45,000 ใช่ไหมอันเนี้ยมันเพิ่มเลือดอันละหมื่นอันละ1,600มีอันนึง1,600นะครับ อันนึง1,300นะครับ เกณฑ์ใส่ไป 2 ชิ้น เนี่ยเลือดเพิ่มขึ้นมาเป็น 47,000นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆมีเลือดเพิ่มเลือดทั้ง 3 ชิ้นอ่ะ ก็จะเพิ่มเลือดโดยรวมเนี่ย 3-4 พันถึง 5,000 3,000 ถึง 5,000 เลยนะครับ ถือว่าดีมากๆเลย แล้วก็ลด Critical เนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับเวลาเราโดน monster ครินะครับ หรือว่าเราอาจจะต้องวิ่งเฉี่ยวคนบ้างอะไรบ้าง มันก็อาจจะมีลดคริไว้มันก็ดีนะครับ โอเคครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ การทำประดับในเกมนะครับสำหรับใครที่ต้องการแบบพี่ครับพี่ครับผมอยากได้ option ที่ดีที่สุดนะครับ ก็อย่างที่เกณบอกเลยก็คือมีทั้งหมดนี้นะครับก็เลือดมันตัน1,700นะครับ เพื่อนๆก็ทำไปเลย1,700ลดคริตัน 55 ทำสัก 50 up ก็ได้นะครับ ประดับที่ควรรีน่ะก็คือประดับ PVP นะครับ ส่วน PVE คือเราไม่ได้ใช้อะไรมากมายนะครับ เราลงบอสเนี่ย ถ้าใครเล่นมาถึงหลังๆเนี่ย จะรู้เลยว่าบอสมันไม่ได้ตีเราแรงมากขนาดนั้นนะ แค่เรามีลดคริ รวมกันสัก100 up แล้วก็เลือดสักหน่อยนะครับ มันก็เก่งแล้วนะสำหรับการใช้คอนเทนต์ลงบอสหรือว่าตี monster หรือว่าเก็บเลเวลนะครับ ก็มีประมาณเนี่ยก็จะถึกขึ้นมากๆ ประดับเนี่ยเป็นอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับว่าช่วงต้นเกมถึง late game หรือว่า end game นะเพื่อนๆก็ควรที่จะทำประดับได้แล้วนะครับ จะได้ถึกขึ้นโดนตีเบาลงนะครับ อาจจะบางคนเดินผ่านมอนโดนคริทีเดียวน็อกก็มีนะครับ หรือว่าไป PVP โดนเขายิงสวนเข้าคริทีนอนหงายเนี่ย ก็ประดับช่วยได้เยอะเลยนะครับก็สำหรับใครที่จะทำ PVP เนี่ย ก็แนะนำให้ใช้ Eraser ลบหาออฟที่สวยเหมือนสร้อยที่เก้นได้อันนี้ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่จะ PVE นะครับ หรือว่าทำตี monster ตีบอสอะไรเงี้ยทำแบบเก้นโบโบเบเบ้ก็ใส่ลงบอสไม่ตายแน่นอนนะครับ แค่นี้ก็เก่งแล้วนะ โอเค ก็จะ save เงินของเพื่อนๆแล้วรอไปทำเก่งๆทีเดียวในประดับเซต PVP นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับคอนเทนต์การทำประดับนะ ก็จริงๆก็คือเอาไว้ทำ late ๆนั่นแหละนะครับ อันนี้คือเก้นก็ยังไม่ได้ทำลงช่องนะครับ จริงๆมีโอกาสได้ทำหลายเซตมากแล้ว แต่ก็เราก็ไม่ได้คิดถึงจุดนี้ก็คิดว่าเพื่อนๆอาจจะทำเป็นกันหมดแล้วนะครับ แต่บางคนก็อาจจะไม่รู้นะครับ มองข้ามตรงนี้ไปก็คือตรงเนี้ยช่วยได้เยอะจริงๆนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบ nostale นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเกนด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ เกนจะได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ nostale ออกมาเยอะๆเลยนะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย